สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวน เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับเอามื้อนี้ บ่มีเวียกหยังหลายพี่น้องเพราะว่า แล้วไปแต่มื้อวานนี้แหละบ่ว่าจะเป็นพริกปุ๋ยฮ้อนปุ๋ยบรรจุถุงดินปลูกแล้วเบิดมื้อนี้เลยเป็นมื้อพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เลยจะพาพี่พาน้องมา เลาะเบิ่ง หัวเบิ่งสวนของเฮาเบิ่งพืชเบิ่งผักเบิ่งผลไม้รากไม้นะครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือต้นมะอึกหรือมะเขือไข่ ห้วยแมงภูคือหลายแท้มาตอมดอกมะเขือไข่พี่น้องนะครับ เริ่มสุโอ้โห กลมไปไกลแล้วแมงภูดึงโบกตาใช่หรอ นี่พี่น้องแมงภูตอมดอกนะครับ นะครับบุญมันสุกแล้วเลยพี่น้องบ้านี้เห็นบ่เห็นยายแก้วว่าเก็บไปที่จะได้กินนี่ มะอึกนะครับพี่น้องเป็นหมากแล้วพี่น้องนะครับ มันมาขึ้นอยู่น้ำกันกับต้นหมากไอ้ละมุด งำหมากละมุดเลยไหมพี่น้องนะครับแต่ว่ากระดกดีอยู่ เห็นแมงภูตอมดอกแล้วนะครับ วีวีเนี่ยมันมาตอมดอกนี่พี่น้องมาผสมช่วยผสมเกสรเลยนี่ โอ้โห ใส่เขาแต่หูเนี่ยวิ่งไปพอดีนี่นะครับถือว่าดกอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับเป็นมะอึกเนาะมะเขือข่ายบ้านเขาเอิ้นมะเขือข่าย รสเปรี้ยวๆที่เขาเจ้าเอาใส่ส้มตำนะพี่น้องใส่ตำมังหุ่งนะคุณนะ ดกป่ะนะครับเขามาใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับโอ้ดกขนาด นี่จะแก้วเก็บใส่ถุงไปว่างหน้าร้านอยู่มินิมาร์ทอยู่ดอก มื้อเช้าก็เอายังก็มะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศแปมไปว่าง นะครับมันเบิดระบบเฮ้ยจังใดให้มีผู้เอาป่ะ <laughs> นะครับเป็นมะอึกเนาะพี่น้องเนาะเหมือนหมากโดกากซากเลยเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งอีกนะครับ มีหยังแหน่อยู่สวนเฮา เบิ่งต่างพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่สาระประเดี๋ยวลองมือพาพี่น้องเลาะเล่นน้ำหัวน้ำสวน ด้านข้างนี่ก็เป็นตะไคร้เนาะพี่น้องตะไคร้นะครับ ก็ตะไคร้ไปนี่นะครับนี่ก็ฟังน้ำลงเติบแล้วน้ำก็ได้ ป่าจุบจับจุบจับอยู่นะครับ ผักซี่ยังก่อเท่าผักซี่ล้อมบ่ นี่เรื่องพาพี่น้องมาเบิ่งผักซี่ล้อมเป็นหน้าตาจังได บ้านข้างๆเพิ่นเอามาให้มันมักน้ำเนี่ยผักซี่อันนี้เดี๋ยวพาพี่น้องลงมาเบิ่งผักชีล้อมนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเป็นดอกละนะครับ นี่ นะครับ หรือบางพื้นที่ก็เอิ้นผักลืมผัวเด้ นะครับ ผักลืมผัวท่านบ่ให้ยายแก้วกินดอกเดี๋ยวลืม กินผักนี่เข้าไปห้อยพ่อใหญ่นี่เป็นไผเป็นที่ยากอีกเนี่ย <laughs> บางพื้นที่ก็เอิ้นผักลืมผัวพี่น้องคือมันแซ่บนะ แซ่บที่แรก ตามประวัติเพิ่นบอกว่าสิจงไว้ให้ผัวอยู่ดอกก็ท่านเมียกินเขาก่อน แต่ว่ากินผักอันนี้สิแบ่งสิจงไว้ให้ผัวอยู่ถ้ากินไปกินมาเลยแซ่บหลายลืมเลยนะครับพี่น้องกินล่วงกินเลยจนเบิดเลยบ่ได้จงให้ผัว และเป็นที่มาของคำว่าผักลืมผัว นะครับพี่น้องนี่นะครับ เอามันเป็นผักที่มักน้ำเนาะ นะครับอันนี้มันบ่ทันงามบ่ได้เพิ่งเอามาปลูกนะครับ ผักลืมผัวท่านเอ้า ไอ้ หญ้าหมักเฟืองหมักที่เอามาไว้ให้ปลากินก็เกือบเบิดแล้วพี่น้องเนี่ยเหลือเท่านี้ละนะครับเหลือเท่านี้ละ มันก็มีปลาไม่แหบกินอยู่เลยนะครับ นี่เป็นพื้นที่แหล่งน้ำของเราเนาะนะครับขึ้นไปข้างบนก็เป็น ป่าตะไคร้เป็นแถวเลยทางพุ่นกับป่ากล้วย พาพี่น้องเลาะเบิ่งวันหยุดพี่น้องพักผ่อนชิวๆมื้อนี้นะครับวันหยุด บ่บุกหลายเพราะว่าบุกมาแล้วเมื่อวานเมื่อยแอกแรก เมื่อคืนนอนปานตายบ่ติ่งเลย พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งนะครับอันนี้ก็ เป็นผักอีตูนะครับเบี้ยผักอีตูเบี้ย อิหยังก็ล่ะ ผักอันนั้นนะ จำชื่อบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> ผักกาดน้ำไหมพี่น้องนะครับผักกาดน้ำนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จิ้งจู้ชายนะครับพี่น้องจิ้งจู้ชาย นะครับ เอามาให้ยายแก้วปลูกเริ่มแล้วส่วนนี้ก็มักพริกกำลังเป็นหมาก อันนี้ขึ้นชายคือใบใหม่เนาะนี่เนาะ โอ้มันโดนแดดพี่น้องนะครับแดดแห้ง ขึ้นชายเพิ่นกรอบบักง่ายเลยพี่น้องนี่ ใส่ต้มจืดเนาะ ส่วนข้างนั้นก็กะเพรา นะครับขึ้นชายกะเพรา ส่วนนี้ก็ดอกผักไอ้ ผักสลัดแดงนะพี่น้องผักสลัดแดงนะครับเนี่ย บานแล้วเนี่ย สลัดแดงยายแก้วว่าจะเก็บเอาเม็ดมันออกไม่ในหรอบอกเฮ้ยจังได อ่ะมักม่วงได้น้ำได้ในก็แตกยอดแล้วบ่เนี่ยที่แรก ของยังอยู่บ่ไปนามาหลัง เจอน้ำแท่งยอดแล้วนะครับส่วนผักหอมก็กำลังขึ้นเนาะ พี่ ตัวนี้งามแล้วพี่น้องผักหอม พาเขาเบิ้งแล้วกลางแปลงเลย พากลางแปลงไปเลยนะผักหอม ตะไคร้ฟังน้ำก็กำลังงาม ทางนี้ก็เป็นหมากพริกนะครับ กับพืชผักต่างๆที่ยายแก้วหว่านใช่ไหมสมัยจะเป็นพวกไอ้ผักกาดกระจ้อนแต่มันเกิดแล้วตัวนี้ ผักกาดกระจ้อนผักกาดดอกพี่น้องนะครับ สลับกับต้นบักพริกปนกันอยู่ อันใดเป็นอะไร อันใดงามกินอันนั้นอันใดยั่งกินอันนั้น บักพริกเนาะพี่น้องเนาะนะครับพริกนะครับ บ้านสวน นี่ก็แม่น กัดกับสมปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะกับสมหมู นะครับ มันยังเลี้ยงคู่ขวกอยู่ในป่าตะไคร่มันงูสิงบ่ พี่น้องกำลังเป็นหมากกำลังงาม นะครับ ยายแก้วได้ขายมือละ10 บาท20 บาทอยู่เลยได้หมากพริกนี่นะครับพี่น้อง มีผู้มาเยี่ยมมาส้มก็เก็บขาย อีกระยะยาวกับหมากพร้าวอีก 4-5 ปีข้างหน้าก็น่าจะได้ ซิม อ๋อผักขาเนี่ยเขาไม่อยากให้ตัดแต่งกิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับเริ่มใบเหลืองแล้วเขาให้อยากให้ตัดแต่งกิ่งแล้วสำหรับผักขา ยายแก้วว่าพอแต่งมาท่านจะเอาเม็ดผักหวานบ้านมาปลูกแซมเพื่อให้ผักขาเป็นพี่เลี้ยงมาซะเนี่ย นี่ก็พริกเนาะพี่น้องเนาะที่ เสือหน้าสู้ตาอย่างนี้ก็แม่นสวนพริกยายแก้วนี่ละนะครับ เพราะอ้างหน้าอ้างตาแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมโอ้ยหมักพริกเพราะว่า ส่วนหลุมนี่ น่าจะเป็นหมักฟักบ่ไม่หยัง พริกเนาะพี่น้องเนาะ ด้านหลังก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นพริก เป็น รายได้ ประจำวันของสวนเฮาพริกนะครับพี่น้องนะครับ อาจจะบ่งามดอกนะครับพี่น้อง ละมุดก็กำลังแตกยอดอ่อนได้ปุ๋ย หมักสูตรทำเองละนะครับพี่น้อง พริกเฮา กำลัง เข้ารูปเข้ารอย สำหรับพริกเนาะพี่น้องเนาะนะครับแทบทุกต้นเลยนะครับ เป็นหมากทุกต้นเลยสำหรับพริก กำลังเข้ารูปเข้ารอยค่อยเป็นค่อยไป ข้างนี้นะครับ บ่มีพืชผักอันใดมีวาสนาพอจะได้ขึ้นข้างแค่เทื่อมาหอดเครื่องข้างแล้วก็อยู่ <laughs> เดี๋ยวจะหาแนวมาปลูกใหม่อาจจะเอาดอกส้มจันทร์พี่น้อง ละมุดก็กำลัง สิสุกนะครับพี่น้องกำลังจะสุกนะครับ นะครับหมากดกมันสงสัยสิได้เฮ็ดต้นค่ำแล้วนี่เฮ็ดไม้ค่ำแล้วนี่ พี่น้องพูดนะ อ๋อหน่วยบักไงนี่ นี่ ลูกกำลังโตสำหรับละมุดนะพี่น้องเนาะ กินบันนี้ละ โอ้ยอดผักขา แกงใส่หน่อไม้พี่น้อง เอาไว้มาท่านี้ก็ กำลังงาม <coughs> ถั่วพู ถั่วพู แกงแกนโคโล ฮะดอกขึ้นไปเต็กนี่นะครับดอกขึ้นไปเรื่อยเลยคน จุดสุดยอดนะครับสำหรับถั่วพู นี่ก็แม่นพี่ถั่วพูพี่น้องโอ้ หมาก บ่ได้เก็บกินกระปนซะละ หัวมันแก่แล้วตัวนี้ ฮะ มันหลายแนวโพดเทื่อก็กินบ่ท่านเบิ่งบ่ท่านพี่น้องนะครับ นี่ก็ระมุดอีกแล้วนี่ก็ได้ ระมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะเฟืองมะไฟบ่ท่านมีพี่น้องลำไยมีแล้วแต่บ่ท่านเป็นหมาก แต่มีละมุดนี่แหละเนาะเนี่ยละมุดนะครับ โอ้ อันหนึ่ง หมากอื้อนะครับพี่น้องหมากอื้อ ฟักทองนะครับพี่น้องฟักทองกำลังงาม นี่ กำลังสวยเลย กำลังสวยกำลังสวยเอาคือ แถวคือมาโง่มางงซะเนาะยายแก้วปลูกเนาะ ท่ามกลาง บรรยากาศของท้องทุ่งแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ทุ่งนากว้างใหญ่นะครับพี่น้อง <coughs> เฝ้า มองท้องนากว้างใหญ่เปลี่ยวใจเหลือทน หลงคอยหน้ามนมองมนนานมา อ่ะมะม่วงก็กำลังแท่งยอด อ่ะมาเบิ่งหมักอื้อเฮาบัดนี้นะครับ หมักอื้อหมักแตงหมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วางเอ้าหมัก แตงยายแก้วมันคือดอกไว้แท้ เอ้า2 อาทิตย์นี่นะเป็นหมากอ่ะ คือสิไว้แท้ เอามานะหมักแตงเป็นหมากเป็นดอกแล้วไหมพี่น้อง ว้าวคือไว้แท้เนาะบัดนี้เนาะ ปลูกไป2 อาทิตย์เองนะครับ สามบ่หมักอื้อหมักทั่วยังบ่ทันเป็นอะไรอยู่หมักแตง ออกดอกแล้วอ่ะนี่หมักอื้อ เจ้าฟักทอง ข้าวเครือพี่น้องหยอดยังไง แกงใส่ไก่ แม่นบ่เลย จนนั้นก็เห็นดอกตัวนั้นที่กินดอกตัวหมักอื้อเฮา ฟักทองฟักทอง บักอื้อเนาะอีสานเขาเอิ้นบักอื้อนะครับพี่น้องกำลังถอดยอด อ่ะพี่น้องสังเกตเห็นใบบ่มีแมงมาซูนเลยนะครับ เนื่องจากได้น้ำหมักไล่แมลงสูตรพิเศษนะครับมีตะไคร้หอม ยูคาลิปตัสแล้วก็ใบสะเดาหมักด้วยพอดอ7นะครับพี่น้อง กับกากน้ำตาลนะเอามา ฉีดพ่นนะครับก็ สังเกตว่าบ่มีแนวมารบกวนเลยนะครับใบบ่เปรี้ยวเลยงาม ใบบ่แป้วเลยนะครับพี่น้อง โม่คัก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  สำหรับสูตรยาไล่แมลงนะครับก็จะชะทุ่งได้เฮ็ดคลิปบอกอยู่ นะครับท่านใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดแล้วก็เอามาใส่ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องได้อนะครับเพราะได้บอกไปในคลิปแล้วว่า ใส่ส่วนผสมอีกอย่างเนี่ยหมักจักมือจักมือนะครับ สังเกตจากที่คนจะชะทุ่งใส่มากอะ ปรากฏว่าไม่มีแมงรบกวนเนาะพี่น้องนะครับ สำหรับ พืชผักของเฮานะครับน้ำยาไล่แมลงนะครับพี่น้องตะไคร้หอมนะครับพี่น้องตะไคร้หอม นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งตะไคร้หอมจะเข้านะ มะลิไม้ของขวัญใจชาวทุ่งแตกยอดขึ้นอีกแล้วบ่ตายนะครับพี่น้องบ่ตายบ่เนี่ยได้น้ำแล้ววางหัน ใบโล้นเบิดเกือบมับ เดี๋ยวพามาเบิ่งตะไคร้หอมครับ นี่ครับพี่น้องตะไคร้หอม แก่จนออกดอกเนาะ นี่แหละครับปลูกไว้กอเดียวกันปานได้ นะครับเวลานั้นเขาก็ เอาเทิงหัวเทิงลำเทิงใบนะครับซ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 ับ ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นผักสะเดาหรือใบยูคาลิปตัสนะครับพี่น้องแล้วก็ไปหมัก มีสารเลี่ยงซุปเปอร์โฟร์เจ็ดเป็นตัว ย่อยสลายเพื่อดึง ตัวยาออกมาเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะหัวเลาะสวนเล่นนะครับ เอาบรรยากาศวันหยุดวันอาทิตย์มาฝากพี่ฝากน้องนะครับบ่ได้เฮ็ดหยัง นะครับบ่ได้เฮ็ดหยังมาฝากพี่ฝากน้องเล่นนะครับ เบิ่งเพื่อนหูเพื่อนตาไปนำกันพี่น้องนะครับขอบคุณที่ท่านเข้าชมเข้าเบิ่งให้กำลังใจมาตลอดนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับมีสาระอย่างดีๆก็จะมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้เห็นคือเก่านะครับ คลิปนี้ฝากขอบคุณที่เขาเบิ่งเขาชมจนจบ หรือท่านที่คิดว่าจะเบิ่งก็ขอบคุณล่วงหน้าคือกัน ครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ คุณนางเอกเขาลุยงานแล้ว เฮ็ดหยังลงงา